ครับ สวัสดีครับนะพบกับอาจารย์อีกแล้วครับนะวันนี้มาแนะนำวิธีการเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภเสริมวาสนาเสริมดวงชะตายังไงสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเสริมดวงชะตายังไงเสริมโชคยังไงมีสิ่งของอะไรที่จะเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสแล้วทำให้ตัวเองมีโชคลาภและก็ปังเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะบ้าคลั่ง ในการเขาเรียกว่าถึงขั้นแบบรักมาก งมงายมากเลยก็ได้ถึงขั้นงมงายถึงขั้นงมงายแต่ก็ไม่ได้หลงนะเพราะแต่จะรักมากก็คือศรัทธามากนั่นเองคนที่เกิดวันพฤหัสนี้จะเป็นคนที่ศรัทธามากจะเป็นคนที่ คล้อยตามและเชื่อกับทุกสิ่งอย่างไปหมดนะจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ใครพูดอะไรต่างๆมาก็คือจะรีบยื่นหูไปฟังหรืออะไรต่างๆอย่างนี้เลยแต่คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยดีหน่อยนึงเขาเรียกว่าเป็นวันเหมือนวันครูนั่นเองนะเป็นเหมือนวันครูคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีโชควาสนาและมีโอกาสดีเขาเรียกว่าดวงชะตาเป็นดวงอุปถัมภ์ใครที่เกิดวันพฤหัสนี้ค่อนข้างที่จะมีคนอุปถัมภ์นะ คนที่อุปถัมภ์ก็คือไม่ว่าจะเป็นบิดามารดาไม่ว่าจะไปทำการทำงานอะไรต่างๆคนจะอุปถัมภ์ค้ำชูดีแต่ คนที่เกิดวันพฤหัสนี่เสียอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อไม่ค่อยรักไม่ค่อย แคร์ไม่ค่อยรักไม่ค่อยแคร์คนที่อุปถัมภ์หรือคนที่รักแต่จะไปรักอีกคนโดยที่เขาไม่ได้รักเราจะไปให้ความสำคัญกับคนนั้นๆมากหรือว่ามีดวงอุปถัมภ์สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสคือมีดวงอุปถัมภ์แต่ไม่ชอบดวงอุปถัมภ์ไปชอบให้อุปถัมภ์เขาอย่างเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นและก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองนั้นนะตัวเองนั้นแบบ เขาเรียกว่าโหยหาอะไรโหยหาความรักอยู่ตลอด นะแต่ดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสดีก็คือว่าทำอะไรต่างๆแล้วค่อนข้างที่จะเห็นผลสำเร็จเร็วนะฮะเห็นผลสำเร็จเร็วไม่ว่าจะลงทุนการค้าการขายการเงินการทองจะเห็นผลสำเร็จเร็วแต่เมื่อทำไปแล้วค่อนข้างที่จะรู้สึกเบื่อและไม่อยากทำนะอันนี้คนเกิดวันพฤหัสจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินสูงนะเป็นคนที่มีอารมณ์ใครจะพูดใครจะเดือดร้อนก็ช่างฉันไม่ค่อยสนอะไรอย่างนี้นะแล้วก็จะได้เงินได้ทองยังไงก็ช่างจะไม่ค่อยได้สนเท่าไหร่นะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ยแต่พอถึงคราวจำเป็นแล้ว ดวงคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยถ้าจะรวยก็รวยปังๆเลยนะเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเสริมให้เกิดทรัพย์ใครที่มีปัญหาและไม่ได้ราบรื่นอยู่นะลงทุนหรือทำค้าขายหรืออะไรต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นดวงความรักไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆกับคนที่เกิดวันพฤหัสนะอาจารย์จะแนะนำเลยคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยขอให้มีขอได้ว่าถ้าเป็นพระพุทธรูปขอให้มีพระพุทธรูปนะขอให้มีพระพุทธรูปปาง ขอให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิ นะขอให้มีพระพุทธรูปปางสมาธิอยู่ในบ้านนะเพราะดวงชะตาคนพฤหัสเนี่ยสิ่งสำคัญเลยจะต้องมีพระพุทธรูปปางสมาธิก็คือนั่งปางสมาธินี่แหละนะเป็นรูปปั้นหรือเอาพระพุทธรูปปางพระประธานติดไว้ในบ้านหรือเป็นรูปภาพเป็นอะไรต่างๆก็ได้นะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะอันนี้จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของเมตตามหานิยมอยู่เฉยๆก็มีคนนิยมชมชอบมีคนเอามาให้มีคนมารักใคร่นะสำหรับคนวันพฤหัสคนแนะนำเลยถ้าเป็นวัตถุมงคลขอให้เป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับนะสำหรับ คนที่เกิดวันพฤหัสแต่ถ้าเป็นด้านวัตถุมงคลเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย ถ้าเป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายเนี่ยจะแนะนำเลยก็คือให้เป็น พระศรีวลีปาง มือล้วงบาตรหรือพระศรีวลีปางจกบาตรอย่างเงี้ยจะท่านจะนั่งอยู่แล้วก็มีอุ้มบาตรอยู่อย่างนี้แล้วก็มือนึงก็ล้วงบาตรอย่างเงี้ยนะอันนี้ถ้าใครเกิดวันพฤหัสให้บูชาอย่างนั้นแล้วก็บูชาเศียรพระฤาษีอันนี้จะช่วยเสริมอำนาจวาสนาเสริมดวงชะตาดีแล้วก็เสริมโชคลาภนะแล้วก็การค้าขายก็คือให้เสริมดวงชะตาโดยการ มีเขาเรียกว่ามีวัตถุมงคลโดยเป็นพระศรีวลีปางอุ้มบาตรอันนี้จะช่วยเสริมสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสและคนวันพฤหัสอีกอย่างหนึ่งที่จะเสริมให้ได้เงินได้ทองเห็นผลเร็วที่สุดเลยเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนค้าขายจะแนะนำเลยคนที่เกิดวันพฤหัสขอให้บูชานะบูชาพระพุทธรูปนะฮะที่เป็นเหรียญก็ได้เป็นพระ ปาง ปิดตาพระปิดตาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสมีพระปางสมาธิมีพระปิดตาเสริมติดตัวไว้นะแต่ถ้าเป็นเหรียญครูบาอาจารย์ก็จะแนะนำให้เป็นหลวงปู่ทวดเพราะดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยค่อนข้างที่จะ เมื่อขี่ยวดยานพาหนะหรือเดินไปค่อนข้างที่จะเกิดอุบัติเหตุหรือค่อนข้างที่จะเกิดเรื่องนะหรือแม้กระทั่งเดินไปอยู่ดีๆคนอื่นเขาเดินไปปกติเราเดินไปชนต้นไม้อย่างเงี้ยนะหรือเดินตกหลุมหรือขี่รถตกหลุมหรือเกิดภัยหรือว่าขี่ไปอยู่ดีเราไม่ได้ทำเขามาเฉี่ยวมาชนอันนี้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสเพราะฉะนั้นขอให้มีรูป หลวงปู่ทวดติดรถ นะหรือบูชาหลวงปู่ทวดนะบูชาพระศิวลีปางอุ้มบาทอันนี้จะช่วยเสริมแต่ถ้าเป็นด้านเทพเทวดาที่จะบูชาเห็นผลและบูชาให้เกิดทรัพย์เกิดเงินเกิดทองให้เกิดโชคลาภที่สุดขอให้ได้ไหว้พระนารายณ์นะครับขอให้ได้ไหว้พระนารายณ์คนที่เกิดวันพฤหัสขอให้ได้ไหว้พระนารายณ์นะครับแล้วก็ไหว้เทพเทวดานะครับไหว้เทพเทวดาทางทิศ ไหว้เทพเทวดาทางทิศตะวันตกแล้วก็ไหว้เทพเทวดาทางทิศตะวันออกนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสวิธีการไหว้ไหว้ยังไงวิธีการไหว้ไหว้ยังไงสำหรับคนที่อยากจะมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อลอตเตอรี่อะไรต่างๆเนี่ยให้มีโชคสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนำมะพร้าวนะนำมะพร้าว2ลูกกล้วย2หวีส้มเขียวหวาน5ลูกนะตั้งกลางแจ้งตั้งกลางแจ้ง ตั้งกลางแจ้งเสร็จจุดธูปขึ้นจุดเทียนขึ้น1คู่จุดธูปขึ้น36ดอกหันหน้าไปทางทิศตะวันตกก่อนอธิษฐานไหว้บูชาข้าพเจ้านำเครื่องสักการะบูชาไหว้เทพเทวดาทางทิศตะวันตกแล้วอาจจะเสริมน้ำเข้าไปด้วยนะไหว้เทพเทวดาทางทิศตะวันตกขอเทพเทวดาทางทิศตะวันตกท้าวนะวิรูปักษ์นาคราชจงช่วยเปิดทางโชคเปิดทางลาภเปิดวาสนาเปิดโชควาสนาดวงดีให้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าถวายเครื่องบูชาท่านเสร็จแล้วก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็อธิษฐานในธูปเดิมใน36ดอกข้าพเจ้าขอไหว้เทพเทวดาทางทิศตะวันออกทางท้าวทัตรสหรือพระอินทร์ขอบารมีเทพเทวดาทางทิศตะวันออกช่วยเปิดโชควาสนาเปิดความอุดมสมบูรณ์เปิดเงินเปิดทองเปิดดวงดีให้มีแก่ข้าพเจ้าวันนี้ข้าพเจ้าถวายเครื่องสักการะบูชาพอหลังจากไหว้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอาธูปปักทางทิศตะวันออก9ดอก แล้วก็มาปักทางทิศใต้9ดอกปักทิศตะวันตก9ดอกแล้วก็ปักทิศเหนือ9ดอกนะครับแล้วหลังจากนั้นจุดธูปขึ้นมาอีก9ดอก นะจุดธูปขึ้นมาอีกพอจุด36ดอกเสร็จก็จุดธูปขึ้นมาอีก9ดอกจุดธูปขึ้นมาอีก9ดอกก็ไหว้อธิษฐานเสร็จพอไหว้อธิษฐานบอกกล่าวเสร็จก็เอาธูปนะปักเครื่องไหว้สักการะที่เราถวาย นะครับอันนี้เป็นการบูชาโชคตัวเองนะเป็นการบูชาโชคตัวเองพอหลังจากที่เราถวายเครื่องไหว้บูชาสักการะเสร็จน้ำที่เราเอาถวายด้วยวางแก้ว2แก้ว3แก้ว4แก้วก็ช่างนะวางถวายเสร็จแล้วเราก็นำน้ำนั้นนะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอเราจุดธูปธูปไหม้ธูปอะไรต่างๆหมดแล้วน้ำที่เหลือเราก็เอาธูปเอาน้ำเปล่าที่เราถวายหันหน้าเราก็หันหน้าไปทางทิศตะวันออกแล้วก็เอาน้ำนั้นมาล้างหน้าล้างสิ่งให้สิ่งไม่ดีให้เคลื่อนคลายหายออกไปนะอันนี้และหลังจากนั้นเราจะมีโชคทางการเงินโดยตรงและเร็วขึ้นหรือว่าใครลงทุนธุรกิจอะไรก็ช่างที่เป็นการลงทุนค้าขายนะให้ลองทำแบบนี้อยู่ที่ห้างร้านหรือสิ่งตรงจุดที่เราค้าขายก็ได้นะครับเทพเทวดาที่จะบูชาก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็ลองบูชาดูแล้วก็ให้มีพระศรีวลีปางอุ้มบาทนะครับพระศรีวลีปางจกบาทเนี่ยให้บูชาไว้นะถ้าเป็นเทพก็คือเทพพระฤาษีแล้วก็ถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะบูชาก็คือให้บูชาเทพ ทิวาราศีทุกทิศ แต่ถ้าเป็นวัตถุมงคลอีกอย่างหนึ่งที่จะบูชาสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสสิ่งที่จะบูชาให้เห็นผลแล้วก็บูชาให้เกิดทรัพย์มากที่สุดเลยนะให้เห็นผลแล้วเกิดทรัพย์มากที่สุดเลยก็คือจะแนะนำให้บูชาพระแม่นางธรณีนะครับให้บูชาพระแม่นางธรณีนะถ้าใครเกิดวันพฤหัสมีธุรกิจก็เอารูปปั้นพระแม่ทางธรณีไปตั้งไปบูชาไว้ก็ได้อันนี้จะช่วยเสริมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองแล้วก็ให้มีผ้ายันเกาะเพชรนะติด ตัวไว้จะช่วยเสริมดวงชะตาและเสริมเงินเสริมทองมากที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะเพราะว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบูชาสิ่งเหล่านี้จะเห็นผลเร็วที่สุดและทำให้เรามีเงินมีทองการค้าการขายดีขึ้นโชควาสนาเร็วขึ้นการเงินการทองจะคล่องตัวเร็วขึ้นความรักหรือสิ่งต่างๆจะเห็นผลและดีมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพฤหัสลองบูชาสิ่งเหล่านี้ดูจะเห็นผลทางการโชคการลาภการเงินการทองและเสริมดวงชะตาเราดีที่สุดเลยนะครับนะแต่ที่สำคัญคนที่เกิดวันพฤหัสขอให้ได้ว่าสวดพุทธคุณอิติปิโสภควาเนี่ยพุทธคุณนะสวดพุทธคุณเท่าอายุของตัวเองเป็นประจำจะช่วยเสริมโชคยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับคนที่เกิดวันพฤหัสดวงกำลังมาดีลองบูชาดูครับ